สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ กลับมา ที่บ้านพักที่ทำงานแล้วครับ หลังจาก ไปศรีสะเกษ ตั้งแต่ปีใหม่ครับ สิบห้าวันครับ ก็ได้ ไปขึ้นบ้านใหม่บ้านของพี่สิงห์ ก็เลย กลับมา ครับ แรกนี่สิมาเฮ็ดเมนูครับผัดเผ็ดปลาไหลกินครับ ครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งครับปลาไหลที่ได้ มาจากบ้านของฝาก ครับผมไอ้ายกำลังเฮ็ด เฮ็ดหยังไอ้ายน่ะ สับปลาไหล
สับปลาไหลครับ
ครับนี่ครับปลาไหล <laughs> แดงจึงครึ่ง พี่จอดครับ <laughs> ให้อีกแล้ว
กำลังเรียน
ครับไอ้
ผัดเผ็ดปลาไหล
ครับผม กำลังซอยกำลังหั่นครับ
หมูได้ปลาไหลมาตั้งแต่ศรีสะเกษ
ครับของฝากจากศรีสะเกษ คุณพ่อของพี่สิงห์ครับให้มาก ได้มากครับปลาไหล
ปิโป้เหี้ย
เหมือนจักหน่อยไอ้ กำลังสับกำลังหั่น
เขาตาว่ะ
ต้มน้ำบ่ไอ้
บ่ต้มบ่ต้มผัดอย่างเดียว
ผัดอย่างเดียวครับ ผัดกับแกมเมนูเด็ดนี่ครับปลาไหลเป็นตัว พี่เปิดพี่ครับยังเต็มถังอยู่ นะครับ ได้มาจาก ศรีสะเกษครับ คุณพ่อเราไปใส่บังลั่น อยู่เอ็น ห่วย ได้มาครับมันก็มาปล่อยไว้ใส่บัว เมื่อกลับมาบ้านก็เลย ให้มากินอยู่บ้าน ครับ ตัดปลาไหลครับ เต็มครับ เออ อันนั้นก็ประกาศจับครับ เห็นว่าเป็นงูก็มี ปลาไหลล้วนๆครับ จอดกัน ซอยซับครับ
พัดมาตะกัวทุ่ง
ครับ
เธอลื่นอย่างกับปลาไหล
สิงใจ อยู่สักเลี้ยวนะ ครับยุคเก้าศูนย์
เออ
ที่ว่าชอบ ครับคนยุคเก้าศูนย์
สุดท้ายมือ
ครับ เป็นสิพัดเฮ็ดปลาไหลสู่กินครับ เมนูพื้นบ้าน สับเรียบร้อย เตรียมเคียงเตรียมหยังเรียบร้อยครับ โอ้ นี่ครับนี่ พริกไทยดำ ครับเม็ดพริกไทยสีมะผัดเผ็ด แล้วก็ นี่ครับเออขิงครับ แม่นบ่ ครับ ใช่ พริกหยวกครับพริกหยวก พริกดิบ ครับพริกสด ตะไคร้ครับ ข่าครับนี่ครับเครื่องเทศ ใบมะกรูดครับ กระเทียม นี่ครับเครื่องเทศปลาไหล น้ำหอมครับ เครื่องผัดเขา อันนี้เขาเอิ้นยังไง ขิงเนี่ยเนาะ
ขิงขิงขิง
ขิงผมก็ว่าถือ
ขิงอ่อนขิงอ่อน
<laughs> ขิงอ่อน ครับบรรยากาศของครัว น้ำเห็ด นูปลาไหลครับเดี๋ยวมาเบิ้งครับขั้นตอนต่อไป จะเฮ็ด เมนูปลาไหล นี่โอ้ เต็มซ้ำเลยครับ ปลาแดงจึงคืงครับ พี่จอดซับ
ของสดสดของสดสด
เรียบร้อยแล้วครับ ครับ สดสดใหม่ๆเลยครับ
มาไกลจากซี่เยดลาว
จะมาทำการผัดเผ็ดปลาไหลครับ ปลาคั่ว มาจาก ขอนแก่น <laughs> พี่จอดครับ
จัดหาวดีมาอีกแล้ว
ยังจะ ครับยังจำกันได้อยู่ครับ พี่จอด บึงหนองเป็ด <laughs> ตอนนั้นก็เคยเห็นหน้า ตากันครับ นี่ครับพี่จอด เพื่อนพี่สิงห์ ครับบรรยากาศภายในห้องครัวครับ พ่อครัวแม่ครัวก็ กำลังทำการผัดเผ็ด
บ่ซอยมันคือบ่ซอยเลย
ปลาไหลครับ
สั่งลงไปเลย
ฮะ
นี่พี่จอดแล้วก็
แล้วแต่แม่มันสิตำละเอียดบ่ กระเทียม
พี่ไหมครับ <laughs> ผู้ช่วยกุ๊ก
ทอดบ่นี่ปลาไหล
ทอดเลยให้มันสุก
อืม พี่จอดว่าสิ ผัดไอ้หยังก็คือยังไง
ผัดนรก
ได้เลยเป็นบ่
ครับ
อืม
ทอดปลาไหลให้มันกรอบก่อนครับ คือไอ้ทอดปลาดุกฟูคล้ายๆกันครับ ทำการทอดก่อน อืมครับ ก่อนแรกก็สิทอดปลาไหล ให้มันสุกก่อนครับ ทอด ใส่น้ำมันพืชครับ ให้มันกรอบๆสักหน่อยแล้วก็ แล้วจั่งสิมาผัด ใส่เครื่อง จอดกำลังตำเครื่อง พริกใบมะกรูด มีขิงอ่อนแล้วก็ พริกหยวกครับและ เม็ดพริกไทยดำครับ แล้วก็พริกสดครับ นี่จะตำพริกแห้งใส่กับตะไคร้ ก็คั่วหัวปลา
เอาแบบทอดก่อนบ่
ครับก็คั่ว
โอ้ยนิ้ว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 
<laughs>
นิ้วนิ้วเอาไว้เด้อนิ้วเด้อ
เดี๋ยวเมื่อผมไปแล้วเด้อนะเมื่อ
ในทอดมันกรอบจังหน่อยบ่
ซอยหมู บาดมาแล้ว
มันกรอบจังหน่อยป่ะ
หั่นหมูหักหลายมื้อนั้น
สากกระเบือวะเออขึ้น
บาดเหมือนกันครับ
หน่อย สากเบือสากเบือ แล้วก็กรอบมันเล็งไปขึ้นอีกเลย
ก็คั่วยุคเก้าศูนย์ ชอบมากเพลงเหมือนปลาไหลสิงใจเธออยู่สัก จอดจำได้
ใส่ใส่บนน้ำมัน อะไรมันกรอบ ฮะ
ไม่ออกกับนี่
กรอบกรอบนี่มันกรอบมันต้อง
เออนั่นแหละ
อืม
ใส่น้ำมันอีก
เออ
เติมน้ำมันอย่างเนาะ
แล้วนะเขาจะมากรองเอา
แม่น
เพราะว่าจะทอดให้มันสุกมันกรอบอยู่แล้ว
เออให้มันให้มันกรอบแล้วพัดแบบใส่อันเนี้ยมันจะคือพัดเผ็ดปลาดุกอะ
ครับ
แต่มึงจะใส่กะทิก็ได้เลยได้แค่มึงพัดกรอบแบบ
อะไรชูรสวะ
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำตาลนั่นนั่น
นี่ชูรสกูเตรียมไว้ให้แล้ว โอ้ เมื่อกี้ก็หวานพอดีนะ เออนั่นแหละผงชูรส เฮ้ยไม่ก็เห็นหรอก
เอาใส่เครื่องลง <laughs> ห่างหายห่างหายจากไอ้
ว่าไงนะ
จะสิบห้าวันครับกลับมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ก็ไปเฮ็ดกินอยู่บ้านนะก็ จอดก็
เสาร์นี้มึงหยุดปะ
มื้อนี้ได้มา
หยุดหยุดเป็นปะ
ชอที่แรก
มาว่าจะไปเฮ็ดเมนูอยู่ข้างห้วยไหม
นี่
เนาะ เนาะ
อืม
ไปเฮ็ดเมนู
บ่อย่างเรื่องหมูมันยาก
นะ
อย่างหมูกินไปแล้ว
กินยากเลย
อย่างหมู
อ๋อเอาเมนูอื่นไง
อ๋อ
เอา
อันผ่าปากน้ำไปย่างกินไหม
เออเอาพวกงัวไปย่างเนาะ
ปากน้ำกระเพาะหมูนะ
อืมเนี่ยเปลี่ยนเป็นเนี่ย
อืม เอาพวกปากน้ำไปย่าง
จากน้ำ
เมียมันก็บ่ได้หยุดงานเมียมันเฮ็ดงานปั๊มเนาะ
เออ เออเมียมึงบ่หยุดงานบ่วันนั้น
ก็อยู่มันสุกร์
หยุดบ่ตรงกันดอก
นั่งกินหลายคนจังม้วน
ครับ
อยู่ข้างห้วยเอาปากน้ำไปย่าง
แล้วไปบอก
กิน
เดี๋ยวกลับไปนี่ทีบอกมันว่าอยู่วันเสาร์ได้บอกจะพาไปทำ
เออ ถ่ายคลิป
เบิด
นี่ครับก็ กำลังทอดปลาไหลครับ ทอดเนี่ยปลาไหลให้มันสุกก่อนครับ แรก ต้องทอดก่อน
เดี๋ยว
โดยพี่จอร์จครับ
ต้องให้ปลาไหลมันสุกก่อน
ครับ
ให้มันปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว
ไข่รัดทอดให้เนี่ยปลาไหลมันสุกมันกรอบ นะครับแล้วก็เราก็จะเอาเครื่องลงครับ พี่จอดเอาเครื่องลงครับ ตามเครื่องลงเลยครับ นี่ครับ คลุกเครื่องครับ ปลาไหลครับเข้ากันครับ เครื่องลงไปครับ นี่ครับ เอาพริก พริกหยวก แล้วก็ขิงอ่อนครับ ผัดเผ็ดปลาไหล
แต่นับว่าพันหน่อยเต็มหม้อ
ครับ
เออไว้ให้
ผัดกินดี
น้ำ
ว่าเคย
ไว้ให้น้องน้ำน้องที่ทางบ้าน
ครับ สีสัน
เออมันกินคนเดียวไหวมันน้อย
อะไร
ร้อยแน่ร้อยแน่
ไงแน่
ชิม
ครับ เมนูเด็ด
อืม
กับแกล้ม
อืม
แซ่บ อืมครับ ปลาไหลครับเป็ดปลาไหลครับ นอกจากนั้นก็จะเติมด้วยไวน์ขาวครับ นี่ครับเขาเรียกว่าไวน์ขาว
เหล้าจีน
ครับเหล้าจีน เหล้าขาวก็ว่า <laughs> สี่สิบดีกรี
นี่ปลายจังหวะมันจะมีขมิ้น
ครับ ครับผม
พ่อไม่ได้บ้านเหรอเนี่ย
อืม ยังไง
ขมิ้น
ขมิ้น โอ้
กับข้าวสุดยอดอันดับหนึ่ง
ขมิ้นผง
มอทายตอน
นี่ครับ
ทำสไตล์แบบสไตล์เด็กใต้
นี้นะ มอทายตอนเฮ็ดตอนปรุงนะ
ครับ
เดี๋ยวไหลทายตอนกิน
สไตล์เด็กใต้ต้องมีขมิ้นสักหน่อย
มันจะมันจะบ่ซ้ำกันนะ อย่าให้คลิปมันซ้ำกัน
ครับ
ของมอดก็คือ
ทำ
เติมด้วย
ยก
ขมิ้นผง
ยกก็คือคือในจานเลยของมอด
มันจะหอม
นี่ครับ ครับ ยอด ครัว ยุคเก้าศูนย์ พี่จอร์ด
ใส่อีก ใส่บุรุษ
นะ
ใส่บุเลย อืมไม่กี่หอม
ครับ แกงเลี้ยงไตนะครับเอาพริกผงเนี่ยละใส่
พัก
เอิ้น
ภาคใต้
เออภาคใต้ เอาขมิ้นผง นี่ครับผัดเผ็ดปลาไหล ฝีมือพี่จอร์ดครับ พี่จอร์จเก้าศูนย์
จอร์จฮาวดี้
จอร์จเฮาดี้เก้าศูนย์ครับ ใครๆก็รู้จัก
อ่ะอ่ะชิมดูสิ
ครับ โอ้ครับ
บูเตอร์ชิมหน่อย
ยอดครับ ครับ เนื้อเนื้อครับ
จะโรยเลยโรยเลย
ครับผม อืม
อือ
อร่อยครับ กรอบนอกนุ่มใน ครับแซ่บคุณนุ่มมิติ เนี่ยครับผัดปลาไหล
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ครับถึงเครื่องครับ ทรงเครื่องถึงเครื่องเลยครับ เด็ด ใส่น้ำตาลว่า
อืมขาดเหี่ยงวะไม่
ขาดยังไง
ตาลวะ
ทิ้งทิ้ง
อืมผม เพราะว่าน้ำตาลยังไงก็ได้ทางคนบ่มักหวาน ก็แล้วแต่แต่เรา
ตอนนั้นขาดเค็มมาแล้วว่า
นั่น นั่นแหละครับน้ำตาลนะ
เหี่ยวเลยอะไร
ขาดเค็มบ่
อืม ขาดยังไง
มันก็บอกเป่าหรอก
อืม
ปลาได้ไหม
<laughs> อื่นเลิกเลย
แซ่บแล้ว
อ่าครับ
แซ่บบ่แซ่บแล้ว
เอามันเค็ม
แต่เขาใส่อีกจังหน่อยถึงพอเขากินกับเขา
อ่า
พอพอพอ แซ่บแล้ว
อ่ะหมอเลย
พอดีเห็นว่า
หอมว่ะ
ครับ
สูตรเด็ดด้วยสูตรจอร์จเฮาดีเนี่ย
พอดีแล้ว
เอา
นี่แต่นี้พอแล้ว
หาม
ครับ
โอ้แซ่บแซ่บ
เรียบร้อยครับผัดเผ็ดปลาไหลวันนี้ครับ
เด็ดจริง
ปลาไหลพี่จอร์จเฮาดี้เก้าศูนย์
เราจะไม่เอาขึ้นหน่อย
ข้าวคั่วลักซี่ครับ จอร์จเฮาดี้ เมนูเด็ด สำหรับเมนูวันนี้ครับวันนี้ก็ ถือโอกาสก็ เลิกงานมา แล้วก็พอดีครับ
ร้อย
พี่จอร์จก็มาเล่นน้ำครับมาพบปะ
ไป
เพื่อน
นะ
เพื่อนของพี่สิงห์ครับ
หอมมั้งวะ
นี่ก็เลิกงาน
เงินแม่สิตีเด้
บรรยากาศกำลังสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ตักใส่จาน
ขาดโหระพาหน่อยนึงอ่ะ
กิน กินข้าวแลงครับ
มีโหระพาเดี๋ยวพอดี
ตักใส่จานเอา
กินข้าวแลงยามมื้อแลงครับ เวลานี่ก็ แปดโมง
เดี๋ยวแบ่งกิน เออ
สี่ทุ่มหนึ่งแล้วครับ
ได้โหระพามันจะหอมอีกอย่าง
ครับบรรยากาศภายในหมู่บ้านบ้านเป็ดครับ
เงิน เขาบ่ได้บ่บ่บ่
ขอนแก่นครับ
แม่น
มื้อนี้ก็เป็นวันที่สองมอดก็ได้ กลับมาทำงานครับ กลับมาขอนแก่นครับหลังจาก กลับปีใหม่ศรีสะเกษ หาวัน
เก็บไปบ้าง
กลับมา
เดี๋ยวไป กินเขากินเขาแรงอยู่นี่เลย
กินอยู่นี่ล่ะ
เออกินเขาแรงอยู่นี่เลย
ครับ
มีทอดใส่กรอบก็ทอดผสมเลย
กลับมานี่ก็เลิกงานมาครับกลับมา วันนี้ไป ติดฝ้าติด แล้วก็ อยู่บ้านครับอยู่ในเมืองขอนแก่นครับ
โอ้วินเลยกู ใส่เบียร์ก่อนนึง
กับ ทางเหินกับว่าได้ถ่ายคลิป
แต่มึงก็ เบียร์เนื้อซับเนี่ย
ว่าได้ถ่ายคลิป
เนี่ยเอาเดี๋ยวเอา ปูเลย
เว้นมาเมื่อวานก็ว่าได้ถ่ายคลิปแล้วก็เลย
กูบอกเอาแล้วกูเทกินเลย
มีได้โอกาสมา
มาก่อนเมียกระโดดมาอยู่
เลย
เห็นปลาไหล
ห่าง
มาถ่ายคลิป
เห็นปลาไหลโอ้โหเลย อ่ะ แอมวันแอมวัน
พอดีพี่จอดมาเล่นน้ำครับ
น้ำ
ครับพยายามถ่ายซุมื้อครับคลิป
ชิม
ถ่ายทุกวัน ถ่ายคลิป ลงท่านผู้ชมได้ติดตาม
ห้าสี่สาม
ดูครับแล้วหนูว่า
สิ่งจะทำการกำลังตัดต่อคลิป
อืม
เพจ YouTube ช่องชีวิตตัด
มันใจผมอย่าง
ขั้น
มิน
คีมิน
เอามาจากบ้านเลย
คีมินผง
แม่นบ่
นี่ครับ
อืม
ประเดิมเมนู
เออเขาเป็นคนเท
มันสิดับเขามันสิดับทุกชิ้นเลย
จาน กับแกล้มจานแรกครับ
กับเขาเทมันจนเบิด
หอมเหรอ
พอหน่อยหน่อยหนึ่ง
ครับ
อืม
มีอีกบ่
เบิดละกูต้องของกูใส่เนี่ย
ไม่หอม
อืมมันหอมเนาะ
เมียกู ชั่วมือนี่มีแต่เมียกูเลยกูเฮ็ดเขา
เดี๋ยวซิมเบิ่งกัน
มันก็ไม่กิน
ครับ อันนี้แก้ม
หอมกินขมิ้นบ้าง
แมนกินกินแม่
มันหอมหอมนะ
เพศสไตล์ภาคใต้เลยไม่กินขนมขมิ้น
อืม หอมอ่ะ ไปซื้อให้มันเยอะขวดเห็นไหม
แซ่บเว้ย
อีหลีบอก
จอนห้าวดี
เมียย่องกูนะ
เออแซ่บอีหลี
แซ่บ
อืม
บนเมียกูย่องให้แต่กูเฮ็ดกับเขา หมอบ่ได้ก็ได้เฮ็ดให้กิน
<laughs> หย่องเขาหย่อง
เออ
นี่ครับ
แต่เขาเฮ็ดก็บ่แซ่บ
อืมโน้ตนี่แซ่บอีหลีแซ่บจริงมันหอม
อืมกูเฮ็ดโอ้แต่บ่กินเมาก็จะสู้กันล่ะ
แซ่บ คันใส่กะทิคือมังวาเนี่ยกว่าเด็ดกว่านี้หรอก
ก็
แม่
มันติมันติออก
เออมัน
คำมีกะทิตรงนี้หัวละพานำ
เออแม่น
แก้ม
มันติแบบคือยัง
ใส่หัวละผ้า
แก้มกับไวน์ขาว
จูจีเลย
ออกโค้งเออออก
นี่อร่อยมากครับ
อืม
มันติกำกึ่งเลยนะ
มันสิซอยซอยใบมะกรูดเนี่ยฝอยๆฝอยๆใส่
แก้มกับไวน์ขาวนี่อร่อยแซ่บมากครับ
แล้วพริกแห้งเขาเนี่ยเขาติกี้ซะก่อน
อร่อย
กี้พอที่นี่โห้ยเลย
มันยังเหลือเขาไปเฮ็ดอยู่ข้างหนองก็ได้ด้วย
เออแม่น
แม่นบ่
เออเอาเตาถ่านเข้าไป
เออเอาเตายังเขาขึ้นไปเอาไปพัดอยู่พุ่นเลยแหล้ว
อันนี้ก็มี
แม่แม่มันเอาอันนี้ไปพุ่นเลย
เออยกไปเฮ็ดอยู่พุ่นเลย
ครับเนี่ย เมนูเด็ดครับกับแก้ม
ไปเปลี่ยนเมนูใหม่เลยเอา
แซ่บเอาไหมเนี่ย
แม่น
ไปเสียงอาทิตย์ว่าแซ่บ
เป็น
แซ่บแซ่บ
เป็นไอเดียของเขาอีกไปเลยนะ
เห็นไหมครับ
อืม
บอกมันสิ อันนี้น้ำน้ำมันมันยังหลายอยู่
นี่ครับ
ขมิ้นกับ โหระพาเนี่ยมันสิเข้ากันเลย
กับแกมเมนูเด็ดครับ
ก็ไอ้
กับไวน์ขาว
ใบชะพู
อืม
ขมิ้นใบชะพูโหระพา สามอย่างนี่สิเข้ากันเลย
อืม
บ่ว่าเฮ็ดอิหยัง
ครับ สุดยอด
แซ่บอีหลี ยอมรับเลยว่าแซ่บ ดีคือกัน เอ้าของกูผัดมันบ่ได้ใส่แบบนี้มันเลยมันซ้ำๆเดิมๆนะผัดแต่กะเพราซื่อๆนะ
โอ้ใส่กะเพราบ่ได้มันมันมันสิหืนกะเพรา
อันนี้มัน อันนี้มัน อันนี้มันผัดเผ็ดนะอืม
ครับ
หอม แซ่บ
ยามมันเลือว่าก็ได้กินแต่กะเพรามา
อืม
ครับ
เอาใส่โหระพานี่แท้กะเพรานี่ มันสิบ่ได้กินเลย
อร่อยครับ
เวลาเลือออกมาก็สิบ่ได้กินกะเพราเด้มันสิบ่เลี่ยนมันสิบ่หยังพวก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แซ่บเมนูเด็ด สุดยอดครับ ที่เห็นน้ำครับ
แซ่บทะลุมิติ
ครับ ครับผม
อื้อหือ
แท้สันหวายซอรี่เฮียง
ครับ พ่อครัวครับโอ้
ต้องเครดิตต้องยกให้จอร์จเฮาดี้มื้อนี้
สูตร ครับต้องให้พี่จอดครับนะครับ
สุดยอดอีหลี
แม่นบ่
อืม
สูตรของเรา
เชฟจอร์จ
จำจำสูตรไว้บัดนี้เนี่ย
อืม แมน
เครื่องปรุงผมก็เห็นแล้วมีหยังเนี่ย
บ่ต้องจำมีพัดโทรมันอื่นเขามาเลย
ครับเออนะ
แซ่บ
ครับ
ต่อทาง
อย่าลืมผงอันนั้นมานำผงขี้มิ้นนะ
ผมก็มิน
เออนี่ละ
อยู่นี่มันบ่มีเด้
มันสิบ่มี
อ๋อเมียกูยังบอก ป๋าไปซื้อที่ไหนมา
อืม
อ่ะก็ซื้อที่ร้านค้าเด้ไปซื้อร้านซ่อมรถมันจะมีบ่วะ
แถวนี้มันบ่มีขายอันนี้ ร้านใดเขาเอามาขายเขาจะเอามาขายประจำ ใส่มันก็ดับ
นี่ครับ สำหรับเมนูผัดเผ็ดปลาไหลนี่ใช่ครับ
กินดับอย่างโอ้ หอม
อันนี้ว่าประเดิมแก้มเราซื่อๆเอิ้นแก้มกับแก้มซื่อ
อืมว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่ว่ะ
มันห่อนที่หลังเลยเพชรไอ้พริก
เออ
ยังเหลือ
ไทยไง
ยังเหลืออีกครับจะเอ่อมาเฮ็ดกับข้าวครับกินกับข้าวอันนี้มาประเดิมแก้ม
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย เอาละบ่เจ้าเอาละบ่
เอาแล้วไอ้
มันแม่นตาร่วมเขาก็เฮ้ย
ประเดิมกับแก้มจานแรก
เออ ตะวันแดง
มาจากบ้านนะ
ตะวันแดงข้าวหอม
ครับ
ตื่นมาจากบ้าน
สองอย่างแปดสิบบาท
บ่จะบ่ขวดเดียว
อันนี้ไว้ได้ ทำกับข้าวครับนี่จานสองครับ อันนี้ไว้จะกินกับข้าวครับ กับข้าวมื้อแรกนี่ก็มีครับ นี่ครับ ครับ ทอดผสมครับ กับไส้กรอกครับ นี่ครับกับข้าวสิกินแรง ผัดเผ็ดปลาไหล ครับ ขอบคุณหลายๆครับกับ เมนู ของพี่จอดมื้อนี้ครับมาเป็นอาสาเป็นพ่อครัว ผัดเผ็ดปลาไหลให้สู้กินครับ แซ่บอีหลีครับพี่จอร์จเฮาดี้ยุคเก้าศูนย์ครับ เรามาเฮ็ด ผัดปลาไหลสู้กินครับเพื่อนของพี่สิงห์ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าคลิปใน ติดตามกันเบื้องต่อไปครับ
เบิ่งตั้งแต่สูไปนี่
ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมช่องมอสแซบปากทาง
จนประกัน
มอสแซบปากทางครับ ที่เป็นกำลังใจครับเข้ามารับชม
นี่
ช่องมอส ครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ
เอฟซี
ครับเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ
มีรายได้เขา บอกเมียมึงนี่นี่ พุ่นหน้าพุ่นหน้าพุ่นหน้า
แล้วมาเบิ่งมาไทยนะผมไม่รู้ดู
มันต้องมีโฆษณาของ
โฆษณาเนี่ย
โฆษณาของทุกคลิป
เขามีโฆษณาแล้วนี่
ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ